กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจนะครับบอสิเป็นอุบล VR Cable นะครับเพจร่วมการเฉพาะกิจและก็เพจประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าพร้อมแล้วตามเป็นไทยมากครับสิพาไปเบิ่งเทียนงามๆครับ มา ใส่ล่ะ โตใหญ่หลาย <laughs> มาทางพี่มาทางพี่มากะอ้ายมากะอ้าย ไปเฮา ไปดูกันไปดูกัน
วัดสุทัศนารามเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายลำดับที่ 3 ของเมืองอุบลราชธานี ภายในพระอุโบสถมีพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์คือพระมิ่งเมือง ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วรูปพญานาค พระอุโบสถมีรูปปั้นด้านนอกสีครีม เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับยุโรป
ครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นไทยภาพพี่น้องครับมาอยู่ที่วัดสุทัศนารามนะครับซึ่งวัดสุทัศนารามนี่ก็มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับแต่ก่อนนี่นะครับพื้นที่หมองนี้นะครับเป็นพื้นที่ของหม่อมเจียงคำนะครับเพิ่นก็ได้บริจาคนะครับให้สร้างวัดขึ้นมานะครับหลายๆท่านที่เคยเข้ามาวัดหมองนี้นะครับก็คือสิได้มาเที่ยวชมและก็มาถ่ายรูปนะครับมื้อนี้ครับเป็นไทยภาพพี่น้องครับมาเบิ่งต้นเทียนของวัดสุทัศนารามครับซึ่งเป็นต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับความสวยงามนะครับสิเป็นแบบใดแล้วก็เรื่องราวรายละเอียดเป็นแบบใดนะครับมื้อนี้ครับผมมีอ้ายไส้ผู้หนึ่งนะครับมายืนอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
พี่เปียกนะครับเป็นสร้างต้นเทียนประจำวัด สุทัศนาราม
ครับผม
นะครับ
ครับ
พี่เปียกเฮ็ดต้นเทียนของวัดสุทัศน์นี่มาจากปีแล้วครับพี่
5 ปีแล้วครับ
5 ปีปีนี้เขาปีที่5แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับคอนเซปต์ของต้นเทียนพรรษาของปีนี้นะครับ
ครับ
เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับอย่างครับพี่ครับ
เกี่ยวกับนางผุสดีขอพรพระอินทร์10 ประการให้เพิ่นผิวพรรณงามให้เพิ่นขอพรเพิ่นยังเพิ่นงามนะครับกับฉากหน้า
ครับ อ๋อ ครับ
ของผม เป็นกับมหาบุรุษยกคันธนูพันช่าง มีไว้สามารถยกได้
เป็นมหาบุรุษที่ยกได้ผู้เดียวเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับรายละเอียดนะครับสำหรับการเฮ็ดนะครับเฮาเฮ็ดไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
พูด ครับ 50% ครับ
50% แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ก็คือสิท่าน นี่ฮะวันที่22เท่านี้เนาะ
แม่นครับ
นะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้นะครับทางด้านของ เพิ่นเตรียมสถานที่ไว้ให้เฮาโชว์แล้ว
แม่นครับแม่นแม่น
นะครับผู้ใดที่อยากจะเบิ่งเด้อนะครับบ่ต้องมาที่วัดสุทัศน์นะครับเดี๋ยวเขามีการไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับตอนนี้เขามาเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับของต้นเทียนนะครับประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับของวัดสุทัศน์ครับมาทางนี้ครับไปเบิ่งเทวดากันก่อน
ครับผม ครับ
นะครับเชิญเลยครับ เทวดาเฮานะครับตอนนี้เพิ่นกะ
ก็เริ่มมือแรงก็เริ่มติดแล้วครับ
มือแรกเริ่มติดมีทั้งเทวดาทั้งนางฟ้า
แม่นครับ
นะครับ
ครับผม
นี่อันนี้
พระอินทร์ครับพระอินทร์ครับ
พระอินทร์บ่ครับอ๋อเห็นสีเขียว
นี่นั่งพุทธดีนี่นั่งพุทธดี
นี่คือนางผุสดี
ครับผม
นะครับ นี่เป็น สีนี่คือเพื่อจะขับให้เทียนมันโดดเด่นเนาะ
แม่นครับแม่นครับพอ
นะครับนี่บอกมหาบุรุษที่ว่ายก
ติดแล้ว นี่ครับนี่นะครับแม่นครับ
ขั้นธนูนี่บอก อ๋อ นี่แหละครับมือแรกก็สิได้ลงนะครับสิได้ติดพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องผู้ใดอยากจะเห็นเนื้อนะครับติดตามไลฟ์สดครับทั้งเพจ VR Cable ครับอุบล VR Cable
ครับผม
ห่วยนอนอยู่นี่เฝ้าเลยบอกครับนี่
ตกนอนนะครับ
ต้องนอนเนาะ
อาทิตย์หนึ่งนะ
<laughs> บ่ทันได้เข้าบ้านอยู่
พอไปเมืองพ้นดีไปเฮ็ดต้นเทียนเมืองพ้นนำ
อ๋อ ครับ
ขอนแก่นของป่าแก้ว ของวัดป่าใหญ่นำ
ครับ
ผมเป็นลูกน้องเพิ่นเป็นหลานเพิ่น
นี่ ครับ อ๋อ
ต้องซอยเพิ่นนำ
ครับก็คือ
เดี๋ยวผมแล้วเนี่ยผมก็สิไปวัดป่าใหญ่อีก
เฮาเฮ็ดของเฮาแล้วก็สิไปซอยเพิ่นทางวัดป่าใหญ่นำ
แม่น แม่นครับ ทิ้งแต่น้องนุ่งไว้อยู่นี่บัดนี้
ครับ มีแต่น้องนุ่งลูกหลานเนาะนะครับ
ครับแม่นครับมีพี่น้องนะครับ
อ้าวนี่ มีแต่พี่น้อง
แม่นครับมาซอยกัน
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ครับลาย งามแห้งนะครับ เป็นลายติดพิมพ์ที่ค่อนข้างงามนะครับสวยงามครับเพราะว่าเป็นลายใหญ่ นะครับอันนี้เขาเอิ้นลายหยังครับพี่เปียกนี่
ช่อตัวเปียวครับ
ช่อต่อเปลวนะครับ
อันนี้ก็จังตั้งไง
กระจังตั้งนะครับนี่
ครับอันนี้เกี่ยวกับนกครับ นี่เกี่ยวกับนกลายมันคือกันนะครับวัดพุทธภาคนะครับ
นะครับ หลายๆวัดครับพี่น้องครับจะมีนี่ไล่นี่ผมจำได้เจียวกระนกนี่นะครับแล้วก็กระจังตั้ง
แมน แมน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  เพราะ
นะครับ
สืบทอดมาจากกันนะสืบทอดมาจากกันของ
อ๋อคือ
มันของปลาแก้วเบิด
เขาเอิ่นว่าสายเดียวกัน
สืบทอดมาจากกัน แม่นครับสายเดียวกันสืบทอดมาจากป๋าเราเบิด
ครับ
แม่นครับ
พอยายแก้วอาจหารเท่านี้ละ
แมนแมนแมนสืบทอดมาจากกันเบิดทุกคน
ครับผม
วัดได้ก็ได้ครับ
นี่ คือกินนอนอยู่นี่เลยเอาง่ายๆว่า
แม่นครับช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งเหรอ
24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
พี่เปียกนะครับกับพี่น้องนะครับอยู่นี่นะครับซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
ครับ
นี่ นะครับ ผมไปเฮ็ดอยู่วัดป่าใหญ่ผมบ่ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง
<laughs> เป็นหยัง
กับการรีดเทียนลงพิมพ์
โอ้
ผมบ่ประสบความสำเร็จเลย
อันนี้ครับกำลังน้องกำลังอัด
นะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายแต่ผมไปเฮ็ดไปรีดคือเพิ่นนี่เอ้าคือเฮ็ดบ่ได้
<laughs> แม่นเนาะ <laughs>
นะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ
ครับ
ผมก็เลยว่าเป็นอีหยังที่ นี่คุณผู้ชมครับถาเบิ่งเด้อนี่พิมพ์ลายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ด ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าการเฮ็ดนี่ เพิ่นลูดข้าวเดียวนะครับแต่ว่าเป็นไทยไปเฮ็ดอยู่วัดป่าใหญ่ครับ บ่ได้ครับ <laughs> เอา เดี๋ยวให้เพิ่นลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่เอาน้ำลูบเอาน้ำสบู่ลูบก่อน นะครับ
ห่อนอยู่ครับ
มันต้องเป็นเทียนห่อนจักหน่อย
ห่อนแน่หน่อย
นะครับ มาปั่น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 นะครับ ปั่นเสร็จแล้ว ปึ๊บ เอาลงนะครับ ครึ่งเทียนนะครับปึ๊บ นี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายครับ ลูดไป ข้าวเดียวครับ แต่เป็นไทยไปเฮ็ดขาด ก็เลยว่าเอ้า ฝีมือเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดมาประจำผู้เพิ่นเฮ็ดมาตลอดนะครับ นี่ ไอ้เฮานี่ดนๆได้จับเทื่อนึงนะครับ เป็นงานศิลปะครับที่ต้องใส่ความ ใจเย็นนะครับแล้วก็ความนิ่งพอสมควร นะครับ ของเฮานี่เฮ็ดจักคนครับนี่ ต้นเทียนของวัดสุทัศน์เฮานี่
ตอนเลี้ยงเนี่ยน้องนุ่งเพิ่นเลิกงานมามันคือเพิ่งเดี๋ยวช่วงนี้ สิขอลางานนะครับ สิขอลางานมาซอยละพร้อมเลยอีก2
ครับ
มื้อ
ครับ
ขอลางานนี่ก็ลางานมาหมดแล้วแม่นครับ
ต้องมาซอยกัน ครับผม
ครับ
อ่ะ นี่ทางคุณก็ต้มเทียนเนาะนะครับมาแล้วก็มา
แม่นครับ
แยกเทียนนะครับให้เป็นชิ้นน้อยๆเพื่อเอาไป
พึ่งครับขี้พึ่งขี้พึ่ง
เพิ่งนะครับ
ครับผม
นี่ นะครับอ้าว ตอนนี้ครับต้นเทียนนี่นะครับเฉพาะตัวต้นเทียนนะบ่รวมดีเทลอื่นๆ
ครับ
นะครับ เกือบ 100% เลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้นเทียนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับติดลายติดยังเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
นะครับเพราะนั้นครับตอนนี้เหลือแต่ใส่หยอดเนาะ
แม่นครับ
นะฮะ 99%
40ซะเรื่องมันอีก
ครับ
เอาซะ
บอเฉพาะตัวต้นเทียน
โอ้ตอนเที่ยงแม่น
นะครับเฮาบ่รวมรายละเอียดอย่างอื่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวนอกเที่ยงมันก็มาอีกมันอะไรติดกูติดยังให้มันเลี้ยว
สำหรับการติดนี่ติดยากบ่ครับ
เดี๋ยวแล้วแต่อากาศครับ
การ บ่ อยากให้พี่เปียกนี่
ถ้าอากาศร้อนนี่
อยากให้พี่เปียกสอนเป็นไทยได้บ่
ได้ครับได้
เพราะว่าผมก็บ่เคยติดพิมพ์เทียนคือกันนะครับ มือ
นี่น้องน้องกำลังติดนี่ให้น้องสอนก็ได้ครับนี่ครับนี่เห็นบ่นี่
อ๋อนี่เพิ่นกำลังติดลายใหญ่เลย
แม่นครับ
นะครับ นี่
เติ้ง บอกเพื่อนนะ
เอ้าวิธีการเฮ็ดจังไดครับ
ให้น้องมันสอนกันเลยครับให้น้องมันกดอันนั้นนี่
ครับ
เพราะความ ช่วงนี้มันอากาศกำลังร้อน ก็
ก็คือเขากดลงไปเลยบ่ครับ
แม่นครับให้ต่อกัน
อ๋อ เอา
ให้ปลายมันต่อกันนะครับ
อันนี้คือขาดละ
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวก็ต่อได้
อ๋อนี่บ่
ครับผม
ปลายมันสิอยู่จังไหนครับ ประมาณนี้เนาะอ๋อให้
ให้มันจูกันนะ
ทับกันไปเลย
แม่นนะครับกันไปเลยครับเพราะมันจะมาสั่นนะครับ
ครับวันที่นี้เขาก็กดลงเลยบ่
แม่นครับ
เอา
กดจังหน่อย
เดี๋ยวอันนี้มันทับกัน ผมก็คิดว่าตรงนี้กาวมีอย่างเดียว
บอกครับมันยืดหยุ่นกันได้ครับ
โอ
ผมก็
้
เพิ่งนี่แหละมาท่าก่อนหรือท่าสี
เขาเอาเผิงมาท่าแล้วก็ท่าสีทับ
แมนครับแมนครับ
เอาผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วอยู่วัดป่าใหญ่เพิ่นเอาเผิงท่า
แมนแมนครับแมน
ครับผมอุ๊ย
คือกันนะครับ
ล่วง ตัวนี้อยู่จังสี่เนาะ
ครับ
แมนบอ
ครับผม
เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งก่อน ไล่มันต้องต่อกันเด้
แมนครับแมนแมน
นะครับเพื่อความสวยงาม
แมนครับ
นะครับกับกดลงไปเลย
แมนครับกดลงไปเลย
เอาติดง่ายครับพี่น้อง
เพราะมันยืดหยุ่นกันนะ
นี่
เพราะเอาตัวผึ่งที่เขาอ่านไล่เนี่ย
ผมหูแล้วครับ
เขาออกมาท่าบัดนี้มาท่าสีคือให้มันโดดเด่นคือ ตามลายให้
ผมหูแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เป็นหยัง
บอครับบอว่าเอาของมันเนี่ยครับท่าเลย
ตอนที่ ปีก่อนๆนะครับเวลาต้นเทียนเพิ่นไปโฮมกัน เพิ่นมีการฉีดพรมน้ำไว้อยู่ตลอดเวลา
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่กาวมาแปะครับพี่น้องครับก็คือ เพิ่นท่าเพิงลงไป นะครับท่าเพิงลงไปแล้วก็ท่าสีทับเสร็จแล้วปุ๊บนี่ตัวเพิงนี่นะครับมันจะดูดกันเนาะ
ครับ
นะครับเฮ็ดหน้าที่แท่นกาวครับพี่น้องครับพอถือความห่อนจักน้อยหนึ่งนี่นะครับมันก็จะละลายนะครับโอ้นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
แม่นครับ
ที่
บ่มีจบศิลป์หยัง
ผมก็เพิ่งเก็ตได้ครับพี่น้องครับ
บ่มีจบศิลป์หยังมีแต่ธรรมะมีแต่
เอา เดี๋ยวเด้อ
เอา
อีกจักชิ้นมันก่อน นะครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เป็นจังไดนี่ มันสิประสบความสำเร็จบอนะครับ เอาชิ้นกลางก่อน นะครับเอาคือหักบ่เป็นอย่างเนาะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ชิ้นกลาง
เดี๋ยวเขาต่อก็ได้ต่อก็ได้
ประมาณนี้เนาะครับ
แม่นครับ
กดเลยเนาะผมกดและเด้ เอากดลงไปครับ ปึ๊บ อุ้ยกดกระติดเลยครับพี่น้องครับ กดลงไปก็คือติดเลยนะครับบ่ต้อง อีหยังหลายครับแล้วก็กดบ่ต้องกดแห้งด้วยครับนี่ กดเบาๆครับเหมือนมันเป็นกาวอัตโนมัติเลยครับพี่น้อง นี่ อนาคตครับมันต่อกันตรงนี้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
โอ้ มันก็จะเว้นช่องน้อยนึง ผมต้องเอาเข่าอีกอยู่บ่ หรือว่าเอาออกมาแบบนี้
ว่าอยู่ประมาณช่องกลางครับ
มันจะอยู่ช่องตรงนี้เนาะ
ช่องไฟมันจะมีอีกตัวหนึ่งมาต่อกัน
อ๋อมันจะมีแบบนี้ก็แสดงว่าผมต้องเอาเข่า เห็นบ่ล่ะ สร้างเทียนเจอสร้างมั่วแล้ว <laughs> นี่ไง ผมได้แล้ว นี่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ว่าแต่มาบอกนะครับ
<laughs> แม่นอยู่
เรียบร้อยเลยนะครับปึ๊บ
แต่หูหลักการมัน
นี่ แล้วผมก็ ต่อได้สบายเลย
ครับแม่นครับแม่นแม่นแม่น
นี่ครับ ง่ายด้วยครับพี่น้องครับ โอ้ยอยากให้โควิดเศร้าเร็วๆดิ
อืม
เอามันคือบ่ต่อกันอ๋อผมผิดทีนี่
<laughs> เออ
ผมก็ว่าอยู่
<laughs>
ดันตัวนี้ออก อ๋อมันจะอยู่พอดี โอ้ยถ้าบ่มีโควิดนี่คือสิมวนเนาะครับมาติดแนวนี้
แม่นอยู่ครับ
เนาะ
แม่นครับ
เอามันคือบ่พอดีกันล่ะ เดี๋ยวเด้อผมว่าตัวนี้มัน
สูงสูง
ตัวนี้ต้องแกะใหม่ เพราะว่าผมติดบ่ balance กัน มันก็เลย บ่งาม นี่ ผมว่าคุณผู้ชมทั้งบ้านรุ่นซอยผมแล้วล่ะครับ เพราะว่า ถ้าจะงามมันก็ต้อง นี่ ปึ๊บ อ่ะดูดีขึ้นนิดนึง นะครับโอ้ผลงานเป็นไทยครับ
<laughs>
นี่เป็นผลงานครับ <laughs> ครับนั่นก็คือวิธีการนะครับติดพิมพ์เทียนนะครับเป็นไทยขึ้นฮอตสมัย 2-3 ปีที่แล้วครับที่โควิดบ่ทันเข้ามานะครับพี่น้องหลายๆคุมวัดครับก็ไปซอยกันเฮ็ดเทียนนะครับไปซอยกันติดพิมพ์นะครับไปซอยกันแกะพิมพ์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันแต่ว่าปีนี้นะครับโควิดมันเข้านะครับกะบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็มีการไล่สดให้พี่น้องในเบื้องนะครับหรือว่าผู้ใดที่สะดวกนะครับเดินทางมาเบิ่งนะครับต้นเทียนของวัดสุทัศนารามนะครับก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับเฮาจะมีการตั้งเทียนไว้นะครับอยู่จุดโชว์เทียนตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคม 2564 นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับเว้นระยะห่างกันน้อยหนึ่งนะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับอยู่ห่างกันไว้มันสิได้ฮักกันหลายๆนะครับและก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับผู้ใดที่ติดตามรายการของเฮานะครับตั้งแต่ต้นไล่นะครับจนมาฮอดช่วงท้ายไล่เฮาสิมีของรางวัลให้นะครับมีคำถามแล้วก็มีของรางวัลให้นี่เป็นของรางวัลน่ารักน่ารักนะครับแก้วน้องเทียนธรรมน้องเทียนหอมนะครับว่าถึงน้องเทียนธรรมน้องเทียนหอมอย่าลืมครับพี่น้องเข้าไปสแกนเด้อนะครับเข้าไปสแกนแอปพลิเคชันของน้องเทียนธรรมน้องเทียนหอมเดี๋ยวเฮาสิขึ้นนะครับ QR code ให้พี่น้องได้เข้าไปสแกนนะครับไปเบิงเทียนงามๆนะครับเบิงประเพณีวัฒนธรรมงามๆของเมืองอุบลเฮานะครับผ่านแอปพลิเคชันน้องเทียนธรรมน้องเทียนหอมนะครับคำถามมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เบิ่งนะครับการไล่มาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมขออนุญาตถามพี่น้องครับว่า พี่เปียกนี่ เป็นสายสร้างเทียนของ พ่อ อะไรนะฮะคุณพ่อหยังนะครับพี่เปียกเป็นสายสร้างเทียนของคุณพ่อหยังเพิ่นได้บอกไปแล้วนะครับผู้ใดฮู้คำตอบครับตอบเข้ามาครับที่เพจอุบล VR Cable นะครับเพจร่วมการเฉพาะกิจและกับเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ แก้วสวยๆใบนี้จะเป็นของผู้ใดนะครับตอบเข้ามาฟ้าวตอบเข้ามาครับพี่น้องครับนี่เอาละนะครับแล้วก็ขอบคุณครับผ้าพันคอสวยๆนะครับเป็นผ้ากาบบัวงามๆนะครับผู้ใดที่อยากจะได้ผ้ากาบบัวครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับหรือว่าจะเป็นเทศกาลอื่นๆนะครับอยากได้เป็นของฝากของขวัญอยากได้เป็น เอาไปตัดเสื้อผ้าใส่นะครับแนะนำครับผ้ากาบบัวครับลายอัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับงามๆหาซื้อได้ครับตามห้างโอท็อปนะครับทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ต้องขอบคุณพี่เปียกหลายๆนะครับที่มารวมเว้าคุยแล้วก็มาสอนวิธีการติดพิมพ์เทียน
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ เทื่อแรก <laughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกในการติดพิมพ์เทียนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ หลังจบรายการครับเฮาสิพาพี่น้องนะครับไปเที่ยวทิพย์นะครับแต่ว่าสิเป็นหม่องใดนะครับให้พี่น้องติดตามได้นะครับและก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับมืออื่นนะครับเฮาสิพาพี่น้องไปคุ้มวัดใดติดตามได้ครับที่อุบล VR Cable นะครับเพจร่วมการเฉพาะกิจและกับเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้เป็นไทยกับพี่เปียกลาพี่น้องไปก่อนอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ
ครับผม